สวัสดีท่านผู้ชมกัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่าร้องเพลงค่ะวันนี้จะแสดงเพลงอะไรคะ
หนูหนูมีอันนี้ค่ะ เอาใหม่ให้ค่ะ นี่ค่ะ มามีปี มา มาปิดได้ด้วยนะคะทุกคนน้อง จง ทำได้ไหมคะ ตัวนะคะ ว่าหนึ่ง มัน จะพุ่งต้นไม้ ก็มีต้นไม้มันทำแบบนี้ก็ได้ สามารถ อะไรก็ได้ ไปบวชมา ใช่ไหมหมุนมา เรายัง ดูไหมทุกคน ลองเล่นนะ เขาไปไหมไหม
เออไม่ออกไปนะ เดี๋ยว
ไป
ไม่ปิดเปิดประตูทำไมไงลูกเดี๋ยว
จะไปถ่ายรูปข้างนอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมาก่อนเอาปิดประตูไปก่อนลูก เดี๋ยวมาร้องเพลงทวิงเกิลก่อน อันเอ้าอย่าเดี๋ยวมันกัดเอาลูกมาร้องเพลงทวิงเกิลก่อน
ไปใจ
ให้พี่เต้นเขานอนไป
ไป
ให้พี่เต้นเขานอนไป เอาเอาไปยุ่งเขาอีกแล้ว นาดาแม่ไปเตะไม่ได้นะลูก ปิดตูปิดตูพี่เติ้ลเขานอน
เติ้ ล
อย่าไปเรียกเขา
พี่เติ้ล
พี่เติ้ลเขานอนอยู่ อ่ามาทวิงเกอร์ต่อ
เราเล่นนะทุกคน
ว่าไงคะ
เราเล่นนะ
อืมอืม
ดูนะ จะมีผีออกมา เดี๋ยวจะมีผีออกมาค่ะ
เหรอ
ใช่
กลัวไหม
กลัวจะกิน
วันนี้นาดาอยู่คนเดียวเหรอ
เรากลับได้อะไร
แล้วใครอีก
ก็พี่
พี่ไปไหนอะ
พี่ไปทำงาน
เฮ้ยพี่ทำงานแล้ว
อำเภอ
อื
เด
ม
เด เด เดหนูจะเรียกเพมเพิร์สเดี๋ยวค่ะเขา
เพราะอะไรคะ เฮ้ยจะเพิ่งจะเลิกแพมเพิร์สแล้วเหรอ
ใช่
เพราะอะไรหนูจะไปโรงเรียนเหรอ นะ อ๋อ จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
เพราะว่ามันมีผีอะ
ไม่เอาอ่ะชอบพูดแต่เรื่องผี
เพราะว่าหนูไม่ชอบผีมันตั้งนานนี้
นี่เล่นอะไรอยู่อ่ะ
มันเป็นมาหมดแล้ว มันเป็นมันเป็นไม่หมดแล้วค่ะ มันเป็นไม่หมดแล้วอ่ะ มันเป็นไม่หมดแต่หนูต้องสูบลมก่อน หาที่สูบลมก่อน ลม อืม แกะดูสิ
มันเป็นตัวอะไรคะ
มันเป็นตัวผีค่ะได้ตัวตีดีมามันเป็นหนอนกระตึกกระตึก
เอาไปดูทีวีก่อน ไปไปพอละเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดียกมือขึ้น
สวัสดีค่ะ
พบกับ
Narita Channel ค่ะ พบกับ
กดอะไร
กดกดกด
ไลค์
กด subscribe
ซับสไครบ์ ให้น้องนาดากับพี่ลิด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นาดากินอะไรอยู่ นาดากินอะไรอยู่
กินผีอยู่
เฮ้ย นาดาบับกำ นาดาบับกำ ไหนขนาดหน้าเราอ่ะ
ดู ดูกินซะก่อนเก่ง เอาเธอไง
อ้าว
นั่งเลย
นู่นนู่นไป ไปฟุตบอลทีหนึ่งไป ไปฟุตบอลทีหนึ่ง เฮ้ยอาจารย์ก็สอนอยู่ป่ะได้เดินไปนี่เลย นาดากันนิดอาจารย์ก็สอนอยู่เปล่า เหรอ ไปเถอะกลับเถอะเดี๋ยวนาริต้องไปเรียนอีกต่ออีกต่อนึงนะลูก ไปเดี๋ยวนาริเรียนต่อ วันนี้
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.